อะไรอ่ะ แล้วไม่มีไม่มีผักสดมาเสิร์ฟเพิ่มไม่เช็ดโต๊ะไม่อะไรเลย
แกอย่าบ่นนะกินกินไปเถอะ
นี่ฉันจะ ยังไงเนี่ยจะจะกินได้ไหมเธอฉันจะท้องเสียไหม
นี่เธอนางผู้ดี จะกินไม่กิน ฮะถ้าไม่กินก็เดินออกร้านไปเลยมาดูถูกอะไรร้านฉันเนี่ยฮะ
โอ้โหนึกว่าใครที่แท้ก็เพื่อนจินสุดไฮโซนี่เอง
แกมันใช่ไหมเนี่ยแกดูแมพถูกหรือเปล่า
เออถูกแล้วแกแกจะอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ทำไมมันทุรกันดารอย่างเงี้ย
แล้วแกจะให้ทำไงอ่ะก็ลูกค้าเขานัดมาแถวนี้อ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะคุณจิ๊บเหรอคะ อ๋อค่ะ มาแล้วค่ะ อะไรนะคะเลื่อนไปหนึ่งชั่วโมง โอเคได้ค่ะ งั้นอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ ค่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะแกอะไร
อีกหนึ่งชั่วโมงอะ
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงคือยังไงอ่ะ
เขาแลหนึ่งชั่วโมง
เอ้า
ฉันอยากกลับแล้วว่าฉันก็หิวข้าวด้วยอะ
เออ เนี่ยเห็นแถวนี้เหมือนน่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาไปกิน
มันจะมีได้ยังไงแถวนี้มันทุรกันดารจะตาย
เออมันมีก็มีนะแกเดี๋ยวน่าจะแถวโค้งหน้าเนี่ยแหละมั้ง
งุนหงิดน่ะ
เออใจเย็นแกใจเย็นพักไหนแก
รีบหาเลยหิวข้าวก็หิว
เออเออเออ
นี่แก แกพาฉันมากินร้านอะไรเนี่ย มัน มันแบบซอมซ่อมากเลยอ่ะฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยอ่ะ กินได้ไหมเนี่ย
กินได้แก
ฉันท้องเสียจะทำยังไง
ไม่เสียหรอกแถวนี้กินได้อยู่แล้วไม่งั้นคนแถวนี้เขาก็ท้องเสียกันหมดแล้วดิ
แล้วไม่พาไปร้านอื่นล่ะ
มันมีไหมล่ะร้านอื่นมันมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวแกอย่าเรื่องมากได้ปะ
เฮ้ยแล้วรถบริษัทเนี่ย ขี่มาจะถึงไม่ถึงแหละ จะอ้วก
เออปาไปเข้าไปในร้านกัน สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีจ้า กินอะไรกันดีเอ่ย
เอ่อ เอา เล็กเนื้อน้ำตกครับผม
ได้เล็กเนื้อน้ำตกนะ
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืม
จ้ะร้านก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
เอา เกาเหลารวมหมูน้ำตก
เกาเหลารวมหมูน้ำตกนะ
เลือดอะไรอ่ะ
เลือดหมูจ้ะ
ขอสุกๆสะอาดสะอาดนะ
ได้จ้ะที่นี่สะอาดรับประกันเลย รอสักครู่นะ ไปนั่งรอก่อน
เร็วๆล่ะ
น้ำกับผักสดน่ะบริการตนเองได้เลยนะจ๊ะ
ครับ
บริการตัวเองด้วยเหรอ
บริการตัวเองสิแก
ไม่มีเด็กเสิร์ฟเลยไง
เอออย่าพูดมากไปไปไปนั่งรอ
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอร่อยๆมาละจ้ารับรองเด็ดแน่นอนจ้ะ
ช้อนอะ
นี่เลยจ้ะบริการตนเองได้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับน่ากินมากเลยครับผม
จ้าเหมือนแม่ค้านั่นแหละ
ไม่มีที่ลวกเหรอ อะไรอ่ะ แล้วไม่มีไม่มีผักสดมาเสิร์ฟเพิ่มไม่เช็ดโต๊ะไม่อะไรเลย
แกอย่าบ่นนะกินกินไปเถอะ
นี่ฉันจะ ยังไงเนี่ยจะจะกินได้ไหมเธอฉันจะท้องเสียไหม
นี่เธอ นางผู้ดี จะกินไม่กิน ฮะถ้าไม่กินก็เดินออกร้านไปเลยมาดูถูกอะไรร้านฉันเนี่ยฮะ ไปออกไปเลยไปถ้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยกินกินครับกินครับน่าน่าน่ากินมากเลยผมขอโทษด้วยนะครับ
ดูแลปากมันด้วยนะก่อนที่เลือดปากมันจะออก
อีไฟใหญ่
เอ๊ะอ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร แกกินกินไปเถอะ ร้านเนี้ยอร่อยอยู่แล้ว
แน่ใจนะ
เอออร่อย อ่าไม่กินงั้นฉันขอ
โอ๊ย ไม่กินได้ไงหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
มันก็กินกินไปอย่าบ่น
นางพูดดีทำเป็นสกปรกกินไม่ได้ต้องกินบนห้างเดี๋ยวลองกินเข้าไปคำแรกเถอะ มันจะติดใจ อร่อยจะตายก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกเนี่ย
ไม่อร่อยนะจะด่าให้
อร่อยจะตาย อืม อืม
อืม
เป็นไงอร่อยใช่ไหม บอกแล้วว่าอร่อย
ไม่เห็นจะอร่อยเลย
ไม่อร่อยก็
กินไปสิไม่ยุ่งนะเนี่ย
โอ้โหซดซะดังเลยนะฮะบอกว่าไม่อร่อย
จะมายุ่งอะไรล่ะ
นี่ขนาดไม่อร่อยนะเนี่ย
ฉันหิว
เออพี่ครับเก็บเก็บเงินครับผม
จ้า โอ้โห เป็นไงก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกอร่อยไหมจ๊ะ
ก็งั้นงั้นน่ะ
เอออร่อยครับอร่อย <chuckles>
เอาแล้วทำไมกินไม่หมดล่ะพ่อหนุ่ม
โอ้พอดีผักมันเยอะไปหน่อยครับผมไม่สันทัดกินผักเท่าไหร่ <chuckles> ครับ
อ๋อ
ทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่
ทั้งหมดนี้หกสิบบาทจ้ะ
ฮะ
หกสิบ
หกสิบ
อืมหกสิบเอารีบๆจ่ายมาสิ
หกสิบบาทได้ไงอะ ในห้างในสนามบินจานละต้องเป็นร้อยก๋วยเตี๋ยวจานละสามสิบหรอ
อืม อ่ารีบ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 
แต่ก็ยังว่าเนาะก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกฉันกินครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วแต่ ขอบคุณนะจ๊ะพ่อหนุ่ม รีบเอาเพื่อนน้องออกไปล่ะ ก่อนที่เลือดปากจะออกเอามาทำร้านก๋วยเตี๋ยว
ได้ โอ้โห นี่ขนาดไม่อร่อยอะเนี่ยถ้าอร่อยนี่แกไม่กินจานกับตะเกียบไปด้วย
ฉันบอกว่าฉันหิว
อ๋ออ๋อโอเคโอเคหิว
ไปได้แล้ว
ไป โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวหาอะไรกินก่อนดีกว่าเว้ย เออนี่เลยก็แล้วกัน เอ้า นี่จินไม่ใช่เหรอวะ แหมไหนบอกไม่ชอบต้องเข้าไปแซวหน่อยละ โอ้โหนึกว่าใครที่แท้ก็เพื่อนจินสุดไฮโซนี่เองไหนวันนี้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางได้อะฮะ
ก็มันอร่อยอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าว่าก๋วยเตี๋ยวข้างทางร้านแบบเนี้ย มันจะทั้งอร่อยทั้งถูกขนาดเนี้ย
แน่นอนอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวข้างทางอย่างเงี้ยทั้งอร่อยทั้งถูกแกก็ไม่ควรไปตัดสินเขาแบบนั้นเข้าใจเปล่า
เออฉันรู้แล้วนะ เนี่ยฉันมากินทุกวันเลยนะ
อืมฉันเชื่อละเนี่ยมีสั่งกลับบ้านด้วยอันนี้ให้ฉันใช่ไหม
เฮ้ยของฉันเอามา
อุ้ยฉันขอไม่ได้หรอฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอามาไปสั่งเลย
อืม สั่งก็ได้ ขอชิมนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้